นี่มาดูด้วงที่เพิ่งแยกออกจากเขาแม่พันธุ์เพิ่งแยกแม่พันธุ์ออก ได้หกวัน ก็ประมาณนี้ เป็นตกลงยี่สิบวันละด้วงยี่สิบวัน แยก แยกแม่พันธุ์ออกนะ อยู่ข้างล่างนี่เยอะเลย ดกมากนะ ด้วง ยี่สิบวัน ลอกคราบแล้ว แยกแม่พันธุ์ออกได้หกวัน ก็เป็นยี่สิบวัน ก็ต้องขุนต่อ ขุนต่ออีก เยอะเลยเยอะเลย อันนี้คือด้วงที่ล้างแล้ว ล้างละทำความสะอาดละจะเอามาล้าง แช่น้ำเกลือก่อน แช่น้ำ อันนี้ในน้ำก็มีจะมีพริกไทย พริกไทยป่นกับ เกลือป่น แล้วก็เราจะเอาด้วงแช่ไว้ให้เขาคายขี้ก่อน คือการดีท็อก ให้เขาคาย เศษอาหารหัวอาหารที่เขากินเข้าไป เพื่อลดความ สาบของหัวอาหาร แล้วก็จะเอา ล้างแช่น้ำเกลือก่อนสักสองชั่วโมง คือให้เขาคายขี้ออกก่อน ให้เขาคายขี้ก่อน แช่ใส่กับน้ำพริกไทย น้ำละลายพริกไทยกับเกลือ เพื่อที่จะให้เขาคายขี้ ถ้าเป็น คนก็ดีท็อก ดีท็อก ด้วง แช่ไว้สักสองชั่วโมง ตัวกำลังสวย เขาไม่ตายนะเขาอยู่ในน้ำแบบนี้เขาก็ไม่ตาย เขาก็จะคายขี้ออกมา กินน้ำเกลือ กินน้ำเกลือกับน้ำพริกไทยแล้วก็จะคายขี้ออกมา บางตัวก็จะมีลอกคราบ ตัวที่ลอกคราบก็มี ลอกคราบแล้วคือเขาโตเต็มวัยแล้ว ก็จะเอาไปทำแม่พันธุ์ก็ได้แล้ว ตัวเต็มใบแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยว แช่ไว้ก่อน ทีนี้หลังจากที่เรา แช่น้ำเกลือกับพริกไทยไว้แล้วนะสองชั่วโมง เราก็จะมา ดีท็อก เอา แช่ ใส่น้ำผลไม้ ตัวเขาจะขาวสวยสีเหลืองออกสีเหลืองเหลือง ก็ใส่ในผลไม้ ให้เขากินผลไม้ แล้วดีท็อก ไส้เขาจะไม่ดำ ให้เขาดีท็อกก่อน กินผลไม้ สัก สี่วันหรือห้าวัน กินผลไม้แล้วไส้เขาจะไม่ดำแล้วก็จะไม่มีกลิ่นสาบจากหัวอาหาร อันนี้ตัวดำๆนี่คือจะลอกคราบแล้ว ลอกคราบ ก็คือตัวเต็มวัยแล้วเขาจะลอกคราบเขาจะเข้าดักแด้เขาจะเข้าฝักแล้ว ถ้าเข้าฝักเขาก็เข้าฝักแล้ว เรามีแม่พันธุ์เยอะแล้ว เรายังไม่เข้าฝักก่อน จะให้เขาดีท็อกก่อน ไส้เขาจะไม่ดำ แล้วเขาจะไม่มีกลิ่นสาบของอาหาร นี่เราแช่น้ำไว้ ขี้ออกน้ำดำหมดเลย แล้วก็เอามา ให้เขากินผลไม้กัน ใช้วิธีดีท็อก ดีท็อกสัก สี่วันห้าวัน ก็จะ ตัวเหลืองแบบนี้เลย ตัวเหลืองไส้เขาไม่ดำ แล้วขี้ออกหมดแล้ว ไม่มีกลิ่นสาบของหัวอาหาร